จากผู้สร้างเกมแดนซ์ออนไลน์สุดฮิตอันดับหนึ่งของเมืองไทย สู่นิยามบทใหม่ที่จะสะกดใจทุกสเต็ปแดนซ์ Welcome to the new world โลกใบใหม่ที่รอให้คุณมาสัมผัส หลากหลายกิจกรรมให้สนุกกับเพื่อนเพียบ มันกับเครื่องเล่นสุด cool เดทหวานๆในคาเฟ่สุดชิค พักนิ้วมาชูดบาส โชว์ความ art ในสไตล์คุณ รวมกวนซ่ามาเฮฮากลางฟลอร์ ฟินทุก action ที่สื่อได้ทุกอารมณ์ อินกับทุกบทบาทของทุกช่วงเวลา พร้อมโหมดสุดเจ๋งให้ขาแดนซ์วัดฝีมือ มากกว่าความสนุกที่คุ้นเคย มากกว่าความมันที่เคยลอง Audition World is your dancing world ออกสเต็ปแดนซ์พร้อมกัน ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้